ลิ้นติดโปรแฟร์ยังมาเยี่ยมคุณท็อปต่ออยู่ค่ะ
นิสัยดีน่ารักแล้วไม่ได้มามือเปล่านะคะติดของกินอร่อยๆมาฝากด้วย
นี่ค่ะของอร่อยนะคะจากกว่า100ร้านค้านะคะในงานลิ้นติดโปรแฟร์ 22 กันยายนนี้ถึง 1 ตุลาคมนี้นะคะที่เซ็นเตอร์คอร์ทชั้น 1 ศูนย์การค้าแฟชั่นไอส์แลนด์ครับที่คุณท็อปกำลังกินอยู่นั้นคือ
นี่เอามาฝากฉันเหรอ
เอามาฝากค่ะเป็นบะหมี่ก๊กกี่เยาวราชอร่อยมากๆเลยนะคะความพิเศษของทางร้านคือเส้นบะหมี่เขาจะเส้นเล็กเหนียวนุ่มส่วนเครื่องเคียงของบะหมี่นะคะลูกชิ้นปลาเนี่ยรสชาติมันนุ่มอร่อยไม่คาวส่วนลูกชิ้นกุ้งนี่กุ้งแท้ๆอร่อยฟินวินเวอร์ค่ะ
เดี๋ยวกินลูกชิ้นปลาเขาก่อนลองชิมลูกชิ้นปลาเขานะฮะนี่
ลูกชิ้นปลาค่ะเป็นไงคะคุณท็อปค่ะ
รส
ลูกชิ้นกุ้งค่ะลูกชิ้นกุ้งลูกชิ้นกุ้งค่ะลูกชิ้นกุ้งดูลูกชิ้นกุ้งค่ะเป็นไงคะ บอกก่อนนะคะไม่ใช่แค่นั้นนะคะราคาก๋วยเตี๋ยวนะคะชามละ60 บาทพิเศษ70 บาทแล้วก็ที่สำคัญสุดเลยนะคะเขามีหือกล้วยด้วยเส้นละ70 บาทอร่อยจับใจบะหมี่ก๊กกี่เยาวราชการันตีความอร่อยเป็นไงคุณท็อป
อร่อย
มาร้านต่อไปคุณท็อปค่ะเป็นของหวานค่ะขนมหม้อแกงแม่ยายค่ะขนมหม้อแกงของที่ร้านนะคะจะเป็นสูตรพื้นบ้านเลยทางร้านเนี่ยเขาปรับปรุงสูตรใหม่คุณท็อปเพื่อให้สูตรเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะในการอบใส่ถ้วยตาไก่ถ้วยหนึ่ง60 บาทและโปรโมชั่นนะคะซื้อ3ถ้วยจาก180เหลือ150 บาทเป็นราคาโปรโมชั่นของลิ้นติดโปรคุณท็อปคิดเอาสิ
มีโปรโมชั่นดีๆด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าของกินนะไม่ได้มีแบบเจ้าเดิมๆหน้าเดิมๆนะคะมีของใหม่ๆรสชาติใหม่ๆให้เราได้เลือกหน้าฝนอย่างนี้ไม่ต้องออกไปตะเวนหากินที่ไหนเข้าห้างไปเลยที่ศูนย์การค้าแฟชั่นไอแลนด์
ใช่ 22 กันยายนถึง 1 ตุลาคมนี้เพียงแค่10 วันย้ำเพียงแค่10 วันเท่านั้นนะคะลิ้นติดโปรแฟร์เดี๋ยว
จอดรถก็สะดวกเนาะ
สะดวกมากฉันลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวมาใหม่ที่หน้าค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ